ต้องบอกว่าจำเป็นเพราะพระศาสดาสอนให้เราดึง จิตกลับมานะ ถ้าเราไม่ดึงจิตกลับมาเราจะทำอะไรนะ ขณะที่จิตหลุดไปปั๊บเนี่ย พระเจ้าบอกนั่นคือเธอกำลังพอใจ และเธอกำลังมีความเพลิน อย่างที่ตรัสกับมิคชาละ บอกมิคชาละแก่ภิกษุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมา อยู่ซึ่งรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ จิตหลุดไปไปอะไรล่ะ ไปเพลินในอะไรรูปหรือเปล่าเสียงหรือเปล่ากลิ่น รสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์หรือเปล่า ผิดหมดเลยนะเนี่ยใช่ไหม มีอะไรนอกเหนือจากนี้ที่จิตหลุดไปแล้วจะไปมั่งไม่มี นะ พระเจ้าบอกว่า <coughs> ถ้าเธอไปเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาอยู่ซึ่งสิ่งเหล่านี้ นันทิย่อมเกิดขึ้น จิตยมหลุดไปปุ๊บพระเจ้าบอกนั่นเธอกำลังมีนันทิแล้ว นะไปเพลินละ แล้วโยมบอกว่าควรจะดึงกลับมาไหม นะ <laughs> ก็ต้องวิเคราะห์หลักการพระเจ้าให้ดีนะ เมื่อนันทิมีอยู่สาราคะ ย่อมมีคือความพอใจอย่างแรงกล้า นะ เมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะความผูกจิตติดกับอารมณ์ย่อมมี เห็นนะ ภิกษุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจ แห่งความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง นะ ลองไปดูต่อสิพระเจ้าว่ายังไงต่อ <coughs> พระองค์บอกแม้จะเสพเสนาสนะอันเป็นป่าช้าป่าชัดนะ ซึ่งเงียบสงัดมีเสียงรบกวนน้อยมีเสียงกึกก้องคึกโครมน้อยปราศจากลมจากผิวกายคนเป็นที่ทำการลับของมนุษย์ เป็นที่สมควรแก่การหลีกเร้นเช่นนี้แล้วก็ตามถึงกระนั้น ภิกษุนั้นเราก็ยังคงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองอยู่นั่นเอง ก็แสดงว่าโยมยังมีเพื่อนสองอยู่ ถึงแม้โยมจะไปอยู่ในท้องถ้ำชะเงื้อมผาป่าช้าป่าชัดก็ตาม นะ ข้อนั้นเพราะเหตุไรนะเพราะเหตุว่าตัณหานั้นแลเป็นเพื่อนสองของภิกษุนั้นโยมยังมีตัณหาอยู่ ตัณหานั้นอันภิกษุนั้นยังละไม่ได้แล้วเพราะเหตุนั้นเราจึงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง ตกลงแล้วเราต้องละไหม นะผู้เจ้าก็ตอบน่าจะชัดเจนนะ